หนีฮาว สวัสดีค่ะเด็กๆ เหล่าชื่อขวัญนะคะ ในสัปดาห์นี้ เหล่าชื่อจะพาเด็กๆไปรู้จักกับสัญญาณไฟจราจรเป็นภาษาจีนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ 红绿灯 ไฟเขียวไฟแดง มาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆดูที่รูปที่มีสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียว สิ่งนี้เราเรียกว่าสัญญาณไฟจราจร เรามาดูกันที่ไฟแดงเลยนะคะ ไฟแดงในภาษาจีนเราจะพูดว่า หงเติง หงเติง แปลว่าไฟแดง ถ้าเด็กๆเห็นไฟแดงสว่าง เราจะต้องทำไงคะ เราจะต้องหยุดรถนะคะ ต่อไปนะคะ ไฟเหลือง ในภาษาจีนเราจะพูดว่า ขวงเติง ขวงเติง แปลว่าไฟเหลือง ถ้าเด็กๆเห็นไฟสีเหลืองสว่าง นั่นเป็นสัญญาณบอกให้ชะลอรถเพื่อที่จะหยุดรถนะคะ ต่อไปนะคะ ไฟเขียว ภาษาจีนก็จะพูดว่า รุ่ยเติง รุ่ยเติง แปลว่าไฟเขียว ถ้าเด็กๆเห็นไฟสีเขียวสว่าง นั่นหมายความว่าเด็กๆสามารถขับผ่านไปได้เลย ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวให้เด็กๆทำไปพร้อมๆกับเหล่าซือเลยนะคะ ให้ใช้สีแดง สีเหลือง และสีเขียว ระบายสีรูปผักและผลไม้ตามแบบ แล้วก็ให้เด็กๆวงกลมเลือกคำภาษาจีนที่สัมพันธ์กับสีต่างๆ ที่ใช้ระบายสีรูป เด็กๆจะสังเกตว่าจะมีผลไม้อยู่สามชนิด ด้านข้างก็จะมีรูปผลไม้ให้เด็กๆระบายสีลงไป เด็กๆระบายสีตามแบบได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันที่แอปเปิลเลยค่ะ แอปเปิลเป็นสีอะไรคะเด็กๆ เป็นสีแดงนะคะ สีแดงภาษาจีนเราออกเสียงว่า หง หง แปลว่าแดง เราก็วงกลมกล่องสีแดงเลยค่ะ ต่อไปมาดูกันที่กล้วยนะคะ กล้วยเป็นสีอะไรคะเด็กๆ เป็นสีเหลือง สีเหลืองภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรคะ ออกเสียงว่า ขวาง ขวาง แปลว่าเหลืองนะคะ เด็กๆก็วงกลมกล่องสีเหลืองเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นผักกาดขาว ผักกาดขาวมีสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวใช่ไหมคะ สีเขียวภาษาจีนพูดว่าอะไรนะ พูดว่า รี่ รี่ แปลว่าเขียว เด็กๆก็วงกลมกล่องสีเขียวเลยค่ะต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัด ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบหก แล้วก็หน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะจบไปแล้วนะคะ เด็กๆสำหรับคลิปนี้ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ คำแรกนะคะ หงเติง หงเติง แปลว่าไฟแดง ต่อไปค่ะ หวงเติง หวงเติง แปลว่าไฟเหลือง คำสุดท้ายนะคะ รี่เติง รี่เติง แปลว่าไฟเขียว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัด แล้วก็กลับไปฝึกออกเสียงภาษาจีนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ใจเจียน